จาก อ่ากระแสละครเป็นไงบ้างคุณผีที่รัก
ดีมากเลยครับ ก็ได้ไปโชว์ตัวมีโอกาสไปโชว์ตัวต่างจังหวัดบ่อยนะฮะเจอคนเขาก็ทักชื่อในตัวละครเลยพี่ละพี่ละละครสนุกมากเลยอย่างนี้มาจับตัวเรานี่ตายแล้วทำไมยังจับตัวได้อีกผมยังไม่ตายครับ
อืม เขาบอกเป็นผีที่หล่อมากนะเรื่องเนี้ย
โอ้ยดีครับขอบคุณมากครับ
เป็นแฟนทักนอกจากนี้มีทักอย่างอื่นอีกไหมให้หายตัวให้ดูหรือว่า
ส่วนใหญ่เขาจะมาแซวมากกว่าฮะมาแซวมากกว่านี่นี่ตายหรือยังนี่ตายยังไงเนี่ยสรุปแล้วก็แอบมาถามตอนจบป้าไม่ไหวแล้วป้าอยากรู้มากเลยตอนจบเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
เราเล่าให้เขาฟังไหม
ไม่บอกครับเพราะว่าต้องติดตามเองถ้าบอกเดี๋ยวไม่อยากดูไงฮะใช่
อืม อ่ะต่อจากนี้ถ่ายเรื่องอะไรอยู่มั้งไหมคะ
เอ่อเดี๋ยวมีเอ่อเดี๋ยวมีต่อจากเรื่องนี้ฮะเดี๋ยวจะถ่ายเอ่อตะพดโลกันภาคสองแล้วเดี๋ยวมีคุณชายไก่โต้งอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืมกลับมาคู่
ก็ยังมีละครอย่างต่อเนื่องเนาะ
ครับ
กลับมาคู่กับที่สายครั้งนึงด้วย
ใช่ ทิสาใช่ทิสาใช่เพิ่งเพิ่งเจอกัน
ชอบจำชื่อเขาผิดเป็นอะไร
เออเจ้าจำชื่อผิดนะฮะก็กลับมาคู่กันอีกฮะก็เรียกได้ว่านักแสดงเกือบทั้งเรื่องเหมือนเดิมหมดเลยนะฮะมีแค่เปลี่ยนแบบคนสองคนเองนะฮะก็เหมือนได้มาเจอเพื่อนเก่าได้มาเจอครอบครัวเก่าๆนะฮะ
ก็ทำงานร่วมกันง่ายเลยตามเดิมเลย
ง่ายครับสบายมากวัน fitting วันบวงสรวงก็สนุกสนานครับอืม
ค่ะตอนนี้หัวจงหัวใจเป็นสีอะไรยังไงคะเนี่ย
ฮะ
หัวใจเป็นสีอะไรอยู่คะตอนนี้
ผมเป็นคนไม่มีหัวใจครับ
น่ะ
<laughs>
อืม คุยกับใครยังไงหรือเปล่า
ฮะ ช่วงนี้ติดเพื่อนครับมีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ยังไม่มีอะไรฮะ
มีบ้างนี่คือมีสาวๆบ้างคุยบ้าง
มีคุยเป็นเพื่อนกันก่อนไงเดี๋ยวเป็นแฟนแล้วจะบอก
ทั้งในทั้งนอกทั้งในและนอก
ส่วนใหญ่เป็นนอกครับไม่ค่อยมีเป็นเพื่อนมีเพื่อนนอกวงการ
ทำไมถึงเลือก เพื่อนนอกวงการคะ
สบายใจดีครับ
กลัวเป็นข่าวไว้
<laughs> ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวปกติผมใช้ชีวิตชิลปกติมากแต่พี่ไม่เจอผมเอง
อ่ะร้านอาหารมั่งสรานบายสรันเป็นไงบ้างคะเนี่ย
ดีครับช่วงนี้ดีเลยครับช่วงนี้ดีช่วงนี้ดีขายได้แบบว่าปกติชิวๆฮะแต่ว่าร้านอาหารมันก็เป็นเป็นระยะยาวไงก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งฮะ
ป๊าป๊ากับคุณแม่เป็นยังไงบ้างดูแลร้านอาหาร
ชิลครับเหมือนเดิมครับป้ากับแม่ก็ชิลๆมีอะไรทำไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่มีอะไรทำฮะ
มีแบบ
มีแผนจะขยายอะไรอย่างนี้ไหม
request ให้หาลูกสะใภ้มาว่าที่ลูกสะใภ้มาช่วยดูร้านอะไรอย่างงี้ไหม
ยังเลยครับเออแต่มีคนมากินมากินมีแฟนคลับมาทานอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วคนที่คุยมาทานบ้างไหมคะ
คนที่คุยอะไรมันเพื่อนๆไงมันก็มีเป็นแก๊งๆถ้าสังเกตว่าติดตามอะไรก็จะมีแก๊งใหญ่ๆมารวมกันเป็นเพื่อนๆกัน
คนที่คุยคุยอยู่
จริงๆนัดไปที่ร้านเราก็จะได้ไม่เป็นข่าวเนาะ แต่มาเป็นกลุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยแฝงตัวมา
แต่เป็นกลุ่มๆ
เราได้เข้าไปเล่นดนตรีหรือว่าไปทำ
ไปฮะไปไปพี่ๆในช่องก็ไปหมด
ไปบ่อยบ่อยไหมคะเข้าร้านด้วยกันบ่อยไหม
บ่อยนะ พี่เวียนี่ไปบ่อยไปบ่อยขึ้นไปร้องเพลง สิบเพลงอ่ะ
อืม
<laughs> เพราะว่ามันมัน private แล้วมันก็เป็นแบบกันเองด้วยนะฮะเพื่อนๆไปทาน
คิดจะขยายกิจการไปอื่นๆหรือยังเอ่ย
ยังฮะยังอันนี้ร้านนี้เหมือนทำแบบว่า ชิวๆไปก่อนใช่เพราะว่าพ่อเขาบอกว่าเขาไม่มีอะไรทำเขาเบื่ออยู่บ้านก็เลยทำร้านอาหารแล้วกันเขาจะได้มีอะไรทำหน่อยฮะ
มาทำเรื่องเรียนเห็นบอกว่าเราอยากย้ายอยากย้ายสาขา
ยังฮะไม่ได้ไม่ไม่ได้อยากย้าย
มี plan ไหม
ไม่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 ตอนนี้ยังฮะตอนนี้ยัง
ก็คือยังโอเคอยู่
ยังโอเคอยู่ฮะยังโอเค
มีโอกาสได้เข้าเรียนบ่อยไหมคะ
บ่อยไหมเหรอฮะบ้าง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 แต่ช่วงนี้เข้าแล้วฮะช่วงนี้ละครเหลือถ่ายเรื่องเดียวก็ไปไปช่วงนี้ไป
ซีเรียสตรงนี้ไหมคะ
ซีเรียสนะซีเรียสซีเรียสแต่บางทีก็ต้องมันก็มีงานด้วยไงบางทีมันก็เป็นงานส่วนรวมด้วยเราก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกนะฮะ
ตอนนี้
ตอนนี้ยังเหลืออีกเท่าไหร่
ฮะ ปีสามมาปีสามแล้ว
กะว่าจะให้จบเลยแบบใน ปีหน้า
ยังยังยังไม่จบปีหน้าแน่นอน <laughs> ยังยังยังช่วงนี้ทำงานเยอะด้วยครับ
คุณพ่อคุณแม่เร่งไหม
ป้า ป้ากับแม่เล่นไหม
อะไรฮะ
ให้จบเร็วๆ
คุณพ่อคุณแม่เขาอย่างเงี้ยแหละฮะเป็นเขาก็แบบว่าบอกแต่ว่ามันก็มีมีงานด้วยไง ใช่ผมว่าจบช้าจบเร็วถ้าจบก็โอเคเพราะเดี๋ยวนี้ก็ คนก็จบ <laughs> หลายคนนะดาราแต่ก็โอเคครับโอเค